เสร็จแล้วค่ะตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งยั่วๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อาหารเช้านี้นะคะ เมนูตำบักหุ่งกับแกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดฟางเมนูอร่อยๆวันนี้นะคะแกงเห็ดฟางจ้า หอมห่วยๆพี่น้องฮ้อนๆเลยจ้ะ แกงเห็ดฟาง ใส่บวบใส่ผักอีตูพี่น้อง แซ่บๆนะคะ มาดูผลงานว่าจะหมดหรือไม่นะคะ นี่ค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆ ทานกับข้าวเหนียวเหมือนเดิมค่ะ ข้าวเหนียวไหมจ้าพี่น้องหอมหอม ข้าวเหนียวใหม่ๆนะคะกินกับส้มทานกับส้มตำแซ่บๆคือเก่าจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ เช้านี้จ้ากินผู้เดียวคือเก่าจ้า แกงเห็ดค่ะแกงเห็ดยั่วๆเมนูโปรดของเฮา มื้อนี้นะคะแกงเห็ดยั่วๆจ้า อร่อยอร่อยหน้าตาสีสันน่าทานมากๆเลยจ้า นี่ก็คือตำบักหุ่งบ้านเฮานะคะเนาะ แซ่บๆยั่วๆคือเก่าค่ะ มาดูดิว่าผลงานว่าจะหมดหรือไม่นะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะ แซ่บๆค่ะลงมือทานกันได้เลยนะจ๊ะ ยั่วๆค่ะแซ่บๆเช้านี้นะคะตำบักหุ่งหน้าตาสีสันเผ็ดมากเลยจ้ะ หน้าตาเผ็ดนะคะเผ็ดยั่วๆ กับแกงเห็ดยั่วๆเหมือนเดิมค่ะวันนี้พามากินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง แซ่บๆ
ต้องน้ำหนักไปเจ๊
มามากินข้าวกันก่อน
มาพอสร้างรถ
ข้าวค่ะกับข้าวเช้านี้อัน
ละเห็นเจ้าเห็นบ่ล่างอันนั้นน่ะ
โอ้ยพุ่นครับรถใหญ่
ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้งแซ่บๆเด้อค่ะมื้อนี้ก้อยกุ้งอร่อยอร่อยค่ะ
บ่กันนั่นล่ะให้เราเอาเขาเมียสีพร้อม เอาทางน้ำแข็งออกมา
<coughs> ก้อยกุ้งค่ะก้อยกุ้งนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยจ้า
น้ำแข็งกับอัน
แล้วก็ครัวตั๊กแตนพี่น้องครัวตั๊กแตนคือเก่ามื้อนี้จ้าแซ่บๆด้วยกันนะคะ กับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะจ้าเพื่อนๆค่ะ กับข้าวเหนียวคือเก่าจ้านี่ข้าวเหนียวเนาะ นี่ข้าวเหนียวค่ะแล้วก็ ซุปกุ้งค่ะซุปกุ้ง แจ่วกุ้งค่ะแจ่วกุ้งใส่ บักกอกนะคะเพื่อนๆมื้อนี้กินนั่น กุ้งฝอยมื้อนี้แซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ก้อยกุ้งค่ะเพื่อนๆก้อยกุ้ง แล้วก็คั่วตั๊กแตนคือเก่าจ้า คั่วตั๊กแตนยั่วๆคือเก่าแซ่บๆนะคะ อร่อยอร่อยน่าทานพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งไกลๆพุ่น คั่วกุ้งก็แซ่บ นี่จ้ะพุ่นน่ะไอ้แก้วกุ้งค่ะเนี่ยแก้วกุ้งเนาะ พุ่นน่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้า ไม่ได้ตำมุนนะคะนะ